เปิด
สวัสดีครับผมผมผมช่อง karomyou
เยี่ยแม่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมา ช็อปชิมเที่ยวกับตลาดนัดฮิมสาบวกเอ็กกับมาวิลนะครับผม มาวิลซิลเวอร์ไฟ
ว้าว
งานชื่อว่าสมน้ำหน้า อ๋อสัมมา
สม สมมาน้ำ
อ๋อสัมมาน้ำ
สมสม
เออสมมาน้ำอีสานบ้านเฮานะครับผมเราจะไปดูบรรยากาศในงานเลย Let's go จะเป็น
เอ้ยมาดิมึงมาไอ้บูมมึง มา มึงอะไรไม่มาเหรอไอ้สัตว์เอาไงกูอือฮึ
จะไม่ไป
เร็วพี่เร็ว
ไกลเกินไกลเกิน
ครับผมจะไปเลาะกันดูนะครับว่า เอ่อมีอะไรนะครับผมครับ
ไปไปไป
ไปไปหาเลาะไปหาเลาะ ไปไปไป
มีปักเป้าด้วย ตาปักเป้า
พี่จะไปไหนกันเนี่ย
จะไปซื้อน้ำครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะไปซื้อของกินนะครับ
พี่เอาไงครับ
ผมหิวแต่จริงอยากกินเฟรนช์ฟรายครับเฟรนช์ฟรายมีเฟรนช์ฟรายขายไหมครับผมร้านนี้ครับผมอยู่กับเอฟ
อุ้ยนี่ไง
ซี ครับ เอฟ ซี คนดังของเราเอ๊
เอ๊ะสวัสดีครับ
ไปยิงเป็ดไปยิงเป็ดเลย
ไปยิงเป็ดไหมไปยิงเธอไง
คือปลาผมหน่อยครับ
ไปยิงเป็ด
ไม่เคยเห็นใครยิงเธอ
ฮะ
ไปยิงเป็ด
บูมยิงปืนไหม
ยิงเป็ด
ยิงปืนอยากยิงอยู่
ยิงเป็ด
มันจะล้มไหมอยู่บ่
ยิงแล้วมันก็ร้องตับ
ยังไงใช้แบบรอดอครับยิงอะ
ผ
เดี๋ยวผีมจะพาไปยิงครับ
มึงจะนอนยิงอ่ะ
เนี่ยนอนยิงเดี๋ยวเงินไว้เอาเย็ดเอา
ไม่กูเลี้ยงก็ได้เดี๋ยวแต่มึงจ่าย
เข้าเลย ผมไม่เข้าใจ
อย่าดิ ช่วงนี้กี่โมงแล้วนี่กี่โมงแล้วดู โอ้
ตีห้าห้าสิบ ตีห้าห้าสิบ
โอ้
จะหกโมงแล้ว
อากาศอากาศมันร้อนมากครับท่านผู้ชมครับแบบว่าไม่ไหว คือเราต้อง ฮะ
มี
เย่ป่ะ
มียิงตุ๊กตาด้วย
ว้าวชิมให้ชื่นใจหน่อยครับชิมหน่อยได้ไหมชิมเออแบบชื่นใจหน่อยไหม
เราไปยิงปืน ยิงปืนไปยิงปืน ไม่กินครับกินไม่ได้ครับเป็นลูกกระเพาะ
แบบทำหน้าแบบว้าวสดชื่นหน่อย
เย็น
โป่งปลาโป่ง
สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มา
ฮะ เหี้ยสองกล้อง
ปลาโป่งนะครับผมนี่เป็นช่อง
แล้วครับทุกคน
ได้หมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นช่องคาริมยูเอ็กเลยนะครับ
ก็ ก็ก็อาจจะเห็นผมบ้างบางครั้งบางเวลา
เรากับ
ตามสถานการณ์บางอย่างนะผมเป็นตากล้อง พี่พีแม่งทิ้งตากล้องไปแล้วหน้าที่ที่พี่พีต้องทำไปแล้ว
อืมไปละ
ไปกับช่องเอ่อ พี แอนด์ บี แล้ว
ใช่ครับ
เราก็เหลืออยู่สองคนอีกสักหน่อยก็เหลือผมคนเดียว
อืมใช่ใช่ จะลอยกลับ
โอ้ไปดีกว่าเฮีย กูไม่อยู่แล้วมึง อ่าช่อง karomyou ครับก็จะยุบไปอีกสักพักหนึ่งก็จะยุบเลย ก็จะไม่มีเรา
เออจะมี
นะครับผม
เพราะมีแต่เธอเหรอไม่ใช่ละ คน
มีมีแต่แม่เธอ
เฮ้ย
นั่นแหละนี่
นี่ไง
ก็มีเมีย
ยืมครับ เออยืมตังค์หน่อยครับ
พี่เร็วจัดหน่อยเร็วนี่คอนเทนต์ช่อง สักยี่สิบ
เอามาเอามาเอามาดิ เอามา
สแกนก่อนเดี๋ยวเอาให้
ครับได้
เดี๋ยวเอาให้ทีหลัง
ครับผมยี่สิบบาทนะครับผม
เดี๋ยวพี่ ดูเขาไปเล่น
เหรอจะยิงด้วยเหรอ แล้วคนละยี่อ่ะเออ
เออก็คนละยี่ ใช้ใช้ไปเถอะตังนะ ไม่ตายก็หาใหม่ได้
ห้าสิบบาทได้สามสิบโอ
เออนี่
เติมน้ำ
้
อู
มัน
บูมบูมเลี้ยงครับ
้ อู้ช่างมิ่งมันเติมน้ำมันอะไร เล่นดีกว่าเชื่อผม
ไม่บูมจ่ายสามสิบเขาจ่ายยี่สิบ
อ่าโอเค
เป็นห้าสิบ
ไอ้น้อง
เฮ้ย
ดูแต่แต่แน่แน่แน่
ครับผมนะไปยิงกันเลยนะท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้
อืม เอาตัวไหนดีทุกคน ยิงตกนับด้วยจ้านับไข่
เฮ้ยโคตรตึง
เอ้ยแมวมันยิงปืนนะครับ
นี่
เฮ้ยนี่
ยิงตรงไหนยิงตัวใหญ่เนี่ยเหรอ
ฮะ
นี่อยู่ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้
เอาเอาเอามันผิดทาง
นี่ล่วงไปแล้วหนึ่งตัว
หนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งตัว
เฮ้ย
เอาละครับ
ปังโอ้ไม่โดน้
โอ ยิงไม่โดนโอ้
โอ้แย่แย่แย่
เอาครับผม
เอาใหม่ทุกคน
เฮ้ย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 
ปังโอ้ย
โอ้ยิงไม่โดน
ไม่โดนวะ เอาใหม่เอาใหม่
โอ้มือปืนไม่แม่นเลยอ่ะ โอ้โหใช้คาถาแล้ว โอ้เสกคาถาอ่าอ่าอ่าจัดไป
เหยียบล่วง เอง
เอ๊ะล่วงตัวที่สามเฮ้ยเฮ้ยตึงว่ะตึงว่ะ
เย่น้องอาร์โคตรตึง
ยิงยิงไปประมาณสิบลูกล่วงไปสามตัว
เย่ ว่างหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะ
โอ้ลืม ลืม
โอ้ลืมชักปืนโอ้จบแล้ว
เย่
ลืม
จบ
หายเลย
กูว่าอยู่ไม่ยิงไม่ออก ดูผมจะยิงเป็ดตัวน้อยๆปัง
เอออยู่ผมจะยิงเป็ด
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้อะไรล่ะ
เยี่ยม
ปังสอง
โอ้ยสองตัว
หมดยังหมดแล้ว
หมดแล้วครับท่านผู้ชมครับผม
โคตรตึงอ่ะ
เออเอ๊ะ
ได้แหละได้แหละ
นี่ ยิงโคตรเนาะ
นั่นแหละครับ
ฮะ
กี่ตัว
ไม่ได้นับ
เกือบรอด
นั่นน่ะมุมนั้นหมดเลย
ได้
จบแล้วจบแล้ว
ตัวใหญ่สองตัวนะครับยกตัว
มุมนั้นมุมนั้นเราแบบ
เดี๋ยว
นั่นน่ะ
นี
มุมนั้นของเราหมด่เลย
เออ
ผมยิงคนเดียว
ครับผม
พี่บูมไม่ช่วยแต่ว่าเงินพี่บูม
เออ
พี่บูมช่วยเงินนะ
เออ
โอ้
นี่นี่ปลาโป่งให้น้องอาร์ตจ่ายแล้วกัน สิบเจ็ดตัวเย่
ผมยิงเสร็จเมื่อกี้มีคนโทรเข้าเรียบร้อยเลยตะกล้องตัด เนี่ยเราก็ได้น้ำน้ำส้มมาพี่โซนกล้อ่งนี่เออ
ได้อะไรมาแล้วครับ เย ก็ แจกจ่ายทุกคนนะครับผม
นี่แหละ น้ำส้มก็คน พี่ก็เอาไปหมดเลยก็ได้
อืม
เบาหวานขึ้น นั่นแหละทุกคนเราเราก็ไป เราไปหาอะไรกันทำดีกว่า วู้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 
ว่า
โอ้ยเหี้ยไม่มีไม้กันทำไม
นี่ปลาโป่ง
เสย
แย่มาก
สปริงบอร์ดเลยนะพี่
นี่ได้ดีปะ
บ้าแล้วทะลุลงนั้นทำไงอ่ะ ดูทุกคนตัวตัวเท่านี้ไปเล่นสปริงไอ
อ้าวไม่รู้ไม่รู้จักตัวตึงซะแล้วเออ
เทมโพลีน ตัวตึงหนังอันนั้นน่ะตึงเลยหลุดแวะลงเรียบร้อยเลย
สักพักขาขาหักเลย
ไม่ใช่แล้ว
โอเค
จะไปทางไหนครับ
เออเดี๋ยวเราจะไปซุ้มเราก่อนไปซุ้มคณะ
ไปไปซุ้มไปซุ้มคณะกันเนาะ
ไปซุ้มคณะ ซุ้มคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ไปไปกันต่อไปกันต่อ
ไปดูใช่ครับไปดูคณะศิลปศาสตร์เอ้
เอ
เอ้
เอ
นี่คือซุ้มคณะศิลปศาสตร์นะครับผ
เอ
ม ไม่มีอะไรเลยครับ
เอ
จริงอ่ะมา
ดู
เย่
โอ้ย โอ้ย
รางวัล
โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ยเนาะ
แล้วก็เงินรางวัล
เอาลงอ่านมาลองเอา มา ไว้ใจน้อง
ดูคนตึงเขาทำกัน
เย่อ๋อ
จบกัน
พอแล้วครับปลดจบการทดลองเล่นครับผมมา
เฮียไปดีกว่า เราก็จะขายของนะตอนนี้
ฟรีได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมฟรีไม่ได้ครับ
อย่างมากคือจะสิตีกูนี่ล่ะ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เฮ้ยไม่มาดำเนินรายการวะมึงยืนทำเฮียอะไรอยู่ไอ้บูม มึงทำเฮียอะไรอยู่
ตบเลยสัส
นั่นแหละ
เจิมนะจ้ามันมาแหกมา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 
โอ้โอนปลอม
โอนปลอมที่อะไรกูโอนจริง เออว่ะกูไม่มีกระดาษ น้องอาร์ต
พอปาน
เย่ไอเลสมา
สวัสดีกล้องเลยครับ
มาค่ะบังคับ
เย่เฮ้ยอันนี้ค่าฟรีขนาด
บังคับ
อืม
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อืม
รสชาติรีวิวรสชาติ
หมาไม่แดกครับ
<laughs> ชิมครับชิม รสชาติเป็นไงครับ
อืม บ่เค็ม
โอ้แม่ง
บ่หวาน บ่เผ็ด บ่แซ่บพร้อม
คนตอนนี้เรา เมื่อกี้ไปขนของมานะโคตรเมื่อยเลยแม่ง เออขนตัวจากตึกคณะมาเนี่ย เมื่อยไหมพี่
ไม่
เมื่อยครับเมื่อย
เออนั่นแหละ ดูเหงื่อเหี้ยเต็มตรงเต็มตัวเลย พี่จะทำอะไร
ทำใจ
แค่นี้ยัง
รอปลาโป่ง
รอปลาโป่งนะทุกคน
แล้วก็ดู
เดี๋ยวดูเขาเล่นก่อน ตอนนี้เราเปลี่ยนจากพี่พีเป็นพี่เลสนะครับ เอ่อ เอ่อผู้ดำเนินรายการใช่ไหม
ใช่
เออเราเปลี่ยนจากพี่พีเป็นพี่เลส เอาละทุกคน มามามา
อ๋อเจอนะ
เอาปลาโป่งวะ เย็ด ไอเลซี่เอาปลาโป่งว่ะทุกคนไปดูกันดีกว่าเว้ยเมื่อกี้จ่ายเงินไปแล้วเหรอ
จ่ายไปแล้วครับจ่าย
จ่ายไปกี่บาทครับโอ้นี่ไงห้าดอกยี่สิบ โอ้คมคมพี่คมคม
โอเค
โชว์โชว์โชว์
ครับห้าอันครับ
เย็ด เอาดอกแรก ดอกแรก ปักเรียบ ปัก เฮ้ยเฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
<laughs> หน้าติดลมเลย <laughs> ติดลมติดลม เอาอีกรอบอีกรอบ ดูดูดูเขาโชว์ดูเขาโชว์
ดอกแรกพอได้ก็จบ โอ้ โอ้
มือ
เอาความ
ทุกคนดูมันปักตรงนั้น
เอาความหมานมาจากไหนอะ
สามดอกสุดท้ายอีหลีไป สามดอกสุดท้ายอีหลี
เหลือใจเลย
โอ้ทุกคน เอ้ยนี่ พี่พีกลับไปนอนแล้วเนาะกลับไปกับแฟนเนาะ
อืมใช่ใช่
แล้วก็ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ สอง
ตอนนี้สองทุ่มสามทุ่มไป
สามทุ่มจะสามทุ่มแล้ว เออวันนี้พวกเราก็งอมนะก็ ลากันไปก่อนครับก็จะไม่เห็นพี่พีนะคลิปนี้มีพี่พีแค่ต้นคลิป
ใช่
ท้ายคลิปก็ไม่มีมีแค่พวกเรา แล้วก็มีพี่เลสมาแจมด้วย นั่นแหละก็
จุ่มจิ๋มจิ้มจุ่ม
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์คืนนี้โคตรเมื่อยเลย